ดิจิตอลทีวีราคาถูกขนาด สิบเก้า นิ้ว รับสัญญาณทีวีได้โดยไม่ต้องต่อกล่องแปะบล็อกกัน ขอใส่ขาตั้งทีวีก่อนนะครับ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยดิจิตอลทีวีขนาด สิบเก้า นิ้ว รีโมทคอนโทรล และคู่มือ เรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ หน้าจอไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยแตกนะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลัง ด้านหลังทีวีมีรูเกลียวให้สองรู เอาไปยึดต่อผนังแขวนลอยได้ และมีรูอะไรให้เสียบบ้าง ช่องเสียบเสาอากาศ ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบสายหูฟัง ช่องเสียบเครื่องเสียง พี ซี ช่องเสียบสายแจ็คสามสี ช่องเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเสียบสาย วี จี เอ ช่องเสียบปลั๊กไฟแบบ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ปลั๊กไฟเป็นแบบสองขา อันนี้เป็นรูลำโพง มีให้สองข้าง ตัวนี้ปุ่มควบคุมทีวี วันไหนหารีโมทไม่เจอมากดตรงนี้ได้ อันนี้เป็นหน้าตารีโมทคอนโทรล ปุ่มใหญ่มองเห็นชัดเจน ตอนนี้กำลังจูนสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับ เจอแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก ช่องนะ ผมเสียบสายอากาศเข้าไปเลยนะครับ เป็นเสารับสัญญาณดิจิตอลทีวีแบบนี้นะ จูนช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีวีติดขึ้นมาแบบนี้เลย ช่องแรกที่ติดขึ้นมานี่เป็นช่องไทย พี บี เอส นะครับ ภาพคมชัดแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นช่อง ห้า ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ เจ เอ็น เค สิบแปด Nation ที วี ยี่สิบสอง Workpoint ยี่สิบสาม Mono ยี่สิบเก้า ช่องวัน สามสิบเอ็ด ช่อง สาม เอช ดี สามสิบสี่ อมรินทร์ ช่อง เจ็ด เอช ดี พี พี ที วี สามสิบหก และนี่คือดิจิตอลทีวีขนาด สิบเก้า นิ้ว กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลยมีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์